คดีใกล้จบแล้ว บ้านสี่หลังมีสะเทือน ข่าวความคืบหน้าล่าสุดสำหรับคดีของน้องชมพู่ เด็กน้อยวัย3 ขวบที่ได้หายไปจากบ้านพัก แล้วได้ไปพบศพน้องอยู่ที่เขาภูเหล็กไฟ ซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณ 5 กิโลเมตร ทางโลกโซเชียลณตอนนี้ลือกันสนั่น ใกล้มีข่าวดีแล้ว ตำรวจทำงานแล้ว หมอปลาเตรียมเงิน1 ล้านบาทไว้รอจ่ายได้เลย ได้มีโพสต์จากผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ระบุว่า รถตู้ตำรวจรับคนไป2 คน ตั้งแต่เมื่อวาน ยังไม่กลับมาเลย บ้านสี่หลัง มีสะเทือนแน่ ทนายวิเคราะห์ ใครหายไป2 คน โปรดจับตา อาจจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ ส่วนอีกท่านระบุข้อความว่า ใกล้เวลาตำรวจจับคนร้าย มีเรื่องเล่าจากคนไปทำสวนที่บ้านกกอก ตำรวจชุดทำคดีน้องชมพู่ ได้เชิญบุคคล2 คนไปสอบสวน จนป่านนี้ยังไม่ปล่อยตัวกลับมา แต่2 คนได้ติดต่อทางบ้านว่า สบายดี ตำรวจดูแลอย่างดี ก็เลยถามคนที่ไปทำสวนที่ใกล้กับบ้านกกอกว่า2 คนนั้นคือใคร ก็ได้แต่บอกใบ้มาว่า คนหนึ่งชำนาญในการเดินป่าอุทยานแห่งชาติภูผายน และอีกคนมีช่วงหลังน้องชมพู่เสียชีวิต ได้ไปบวช ตอนนี้สึกมาแล้ว ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปข่าวเก่า ก็จะรู้ว่า2 คนนี้เขาคือใคร เคยมีออกสื่อเป็นพยานให้บุคคลหนึ่ง ในการค้นหาน้องวันที่ 11 พฤษภาคมช่วงบ่ายๆ เรื่องเล่าต่อกันมา เท็จจริงก็รอดูกันไป แฮชแท็ก ขอให้ตำรวจโชคดี นอกจากนี้ได้มีโพสต์จากเพจดัง ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เงิน 30,000 จะได้ทำงานแล้วเหรอนี่ ตื่นเต้นจัง คดีนี้คล้ายคดีครูจอมทรัพย์ซะด้วย หากมาประมวลรูปการหลายๆสิ่งอย่าง มันก็สอดคล้องกับทนายสงกรานต์ ท่านเคยพูดในรายการดังรายการหนึ่ง หากไปย้อนฟัง ท่านเคยกล่าวว่า เคยประชุมในคณะกรรมการปฏิรูปขบวนการยุติธรรม จับตาดูเรื่องนี้ เชื่อว่าอาจมีข่าวดี ตำรวจไทยเก่ง เพียงแต่ว่ายังไม่เป็นข่าว อาจรอให้สถานการณ์ม็อบเบา เชื่อว่ามีข่าวดี หากมาวิเคราะห์คำพูดของทนายสงกรานต์ ช่วงนี้ม็อบเบาๆไปแล้ว น่าจะมีข่าวดีตามที่ทนายสงกรานต์กล่าวไว้หรือไม่ โปรดติดตามค่ะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ